กราบสวัสดีครับพี่น้องครับเช้านี้นะครับ ก็มาชมบรรยากาศบ่อปลานะครับผมกระชังปลาที่ผมเตรียมไว้นะครับ เลี้ยงไว้นะครับ กับบรรยากาศบ่อปลากระชังปลาหลังบ้านนะครับผม มาให้อาหารปลายามเช้าครับตอนสายๆเลยล่ะนะครับกระชังทางนี้เป็นปลาเพาะนะครับ ปลาเพาะอยู่ด้านนี้ส่วนในคลองไส้ไก่พวกนี้ก็ เป็นปลาร่วมทั่วไปครับ มีทั้งปลาดุกปลาอย่างหลายอย่างครับเดี๋ยวผมจะหว่าน อาหารให้ดูนะครับอันนี้เปิดกระสอบใหม่ด้วยนะครับผมนี่ ลืมถ่ายให้ดูครับ ซื้ออาหารปลามาใหม่หอมขนาด คาดว่าคงจะเข้ามากินหลายครับ เป็นอาหารปลากระสอบใหม่ด้วย ขึ้นมานี่ก็มาเป็นปลาดุกครับตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ปลาข้างนอกก่อนครับวันนี้ เนี่ยส่วนมากจะเป็นปลาดุกครับมัน เดี๋ยวปลาอื่นจะเข้ามาอีก เสริมทัพ เอา มือก็ไปตำกล้อง ปลาดุกนี่หิวไวนะครับพี่น้องธรรมชาติของเขา กินอิ่มเหมือนกับเพื่อนแต่ว่า หิวอาหารไว มาให้ตอนไหนก็มากินตอนนั้น ปลาเพาะนี่กินแล้วมื้อสองมื้อก็บ่อยากกินอีก แดดแจ่มเลยครับวันนี้ ปลาดุกใหญ่ตัวนี้ก็มางาบๆอยู่นี่ ปลาใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง ผมเห็นหลังวับๆแล้วอันนี้ปลาดุกใหญ่ตัวนี้ครับอยู่นี่อยู่หิมนี่ แต่ข้างในนู้นเป็นปลาเพาะนะครับ ขึ้นมาเห็นหลังแล้วเมื่อกี้ ขมุมขมุมมาแล้วพี่น้อง อาหารให้มันกัน งาบงาบอยู่ครับปลาดุกตัวนี้ กินเปลืองขนาดเลย กินเปลืองกว่าหมู่ ตอนนี้ยังบ่เห็นปลาตะเพียนเขามากินเท่าไหร่ครับ ถ้าถึงหน้าหนาวนี่บ่กินอาหารนะครับพี่น้อง หว่านให้ก็ซื่อๆอยู่ครับ อากาศน้ำมันเย็น โอ้ ปลาใหญ่อยู่ฝั่งนั้นครับ ขึ้นแล้ว เมื่อกี้ขึ้นแล้ว โชว์ตัวนิดนึง โอ้ น้ำไหวๆๆ อยู่วางหมดครับ นี่เด้มาแล้วครับ นี่มาแล้ว มาแล้ว ตรงกลางนี่ครับ อยู่คู่กับปลาดุกใหญ่นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ปูบูอยู่ริมฝั่งทางนู้นครับ หมุนตัวสว่านเป็นวงกลม แดดครับ มื้อนี้ก็แดดสองมื้อแล้วครับ คอกหมูก็แห้งแล้ว บ่อปลาก็น้ำลดลงแล้ว โอ้ย โชว์ตัวได้อย่างสนุกเลยครับ อย่างน่าตื่นตาตื่นใจประทับใจพุ้นเนาะพี่น้อง นี่ครับ สิ่งที่เรารอคอย เราจอบอยู่จนฮอดท้ายคลิปพุ้นนะ ขึ้นที่น้ำกระจาย อู้ น้ำดำขมุ่มขมุ่มอยู่ไกลๆ นั่น อีกแล้วครับ อีกแล้ว มุมขวามือ โอ้ อยู่หน้ากระชังทางนู้นนะครับ ป๊อปป๊อปอยู่ เดี๋ยวหัวดำคุ้มคุ้มมาแล้ว เออ เวียงตัวแล้วครับ ขึ้นบ่สุด ขึ้นบ่สุด เห็นแต่อยู่ใต้น้ำ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ มาขึ้นอยู่นี่ น่าจะนี่ดีครับ คือดีแล้วครับ โอ้โห เบี่ยงตัว เบี่ยงตัว เดี๋ยวสิหว่านลงไปอีกสักกำหนึ่งครับ เพื่อบ่ให้มันอ้วนแฮง อ้วนแฮงมันสิบ่แซ่บ นั่นดีครับ นั่นดีครับ โอ้ย น้ำหมุนคุ้นติ้วเลย โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ พามาเลาะเบิ่งบ่อปลาคือเก่าครับผม พัฒนาการของปลากำลังใหญ่ กำลังเจริญเติบโต ซุมใหญ่แล้วก็มีครับ โอ้ย คือดีครับพี่น้อง พร้อมกันเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ